สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง ploy boow chanel นะคะ เย้ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง องค์หญิงน้อยผู้ที่ถูกลืม จะเป็นไงแล้วไปดูกันเลยค่ะ จะสนุกแค่ไหนนะคะ ไปกันเลย เอ๊ะ พ่อกับแม่กำลังคุยอะไรกันน่ะ เสด็จพ่อเสด็จแม่ คุยอะไรกับผู้ชายคนนั้นนะ ไปดูก่อนดีกว่า เสด็จพ่อเสด็จแม่ข้ามาแล้ว เสด็จพ่อเสด็จแม่คุยอะไรกับผู้ชายคนนั้นล่ะคะ เรื่องมั่นหมายนะจ๊ะลูก มั่นหมายกับใครเหรอคะ เขายังไม่เลือกเลยจ้ะ มีเจ้าจอมกับผิงผิงลูก โหผิงผิงสวยจังเลยนะเนี่ย ผมไม่ได้เจอผิงผิงนานตั้งแต่เด็กจนโต เนี่ยผิงผิงโตแล้วสวยมากเลยนะเนี่ย อ้าวเสด็จพ่อเสด็จแม่ ผู้ชายคนนี้รู้จักลูกด้วยเหรอ ก็ที่เล่นกันตอนเด็กไง ก็องค์ชายรองเนี่ยนะลูก ฮะ องค์ชายรอง ข้าไม่คิดเลยว่าจะได้เจอท่านอีก ข้าอยากเห็นเจ้าจอมนั่นน่ะ แหม องค์ชายรอง เจ้าจอมอะไม่สวยเลยนะ บอกเลย แต่ว่าตอนเด็กเจ้าจอมน่ารักมากเลยนะ นี่ องค์ชายรอง ดูผิงผิงเซ่ผิงผิงน่ารักกว่ามันตั้งเยอะอีก มันน่ะมีสิวเต็มหน้าเลย จริงเหรอ จริง เหมยเหมยรู้ไหม ว่าเสด็จพ่อเสด็จแม่คุยอะไรกับผู้ชายคนนั้นน่ะ อ๋อ องค์ชายคนนั้นเหรอเจ้าคะ ใช่ องค์ชายคนนั้นน่ะจ้ะ เขาชื่อว่าองค์ชายรอง ฮะ องค์ชายรองเหรอ ข้าอยากเห็นหน้าเขาจังเลย ไม่ได้เจอกันมาตั้ง10 กว่าปีแน่ เจ้าค่ะ เหมยเหมยตามข้ามานะ เจ้าค่ะแม่นาย ปะ แต่ว่าเสด็จพ่อเสด็จ แต่ว่า องค์ชายกับองค์หญิงห้ามให้ องค์หญิงน้อยออกมาจากห้องนะเพคะ ไม่เป็นไรหรอกน่า องค์หญิงรองเจ้าค่ะ องค์หญิงน้อย นี่ เจ้าจอม เจ้ามาได้ยังไงเนี่ย เหมยเหมย เพคะ องค์ชาย ข้าบอกกี่ครั้งแล้ว ห้ามให้นางออกมาจากห้อง เพราะว่าวันนี้ข้ามีแขก นี่เหรอ เจ้าจอม ที่มีสิวเต็มหน้าน่ะ ข้าชื่อเจ้าจอม โอ้ ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ เจ้าคะ องค์ชายรอง ไม่ได้เจอกันตั้งนานเหมือนกัน ข้าคิดถึงเธอแย่นั่นแน่ ตั้งแต่ตอนไหนนะ ตั้งแต่ตอนที่เราเล่นน้ำกันน่ะ ใช่ ข้าก็คิดถึงท่านเหมือนกัน ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ท่านโตเยอะเลยนะเนี่ย ขอบใจนะที่ชม วันนี้ข้ามาหาคู่หมั้นน่ะ คู่หมั้น เสด็จพ่อเพคะ ผิงผิงอยากแต่งงานกับองค์ชายรอง ถ้างั้น เจ้าจอมก็ขอไม่ยุ่งเรื่องงานนี้ดีกว่านะเจ้าคะ เจ้าจอมไปก่อนนะเจ้าคะ เหมยเหมยปะ องค์หญิงน้อย องค์หญิงน้อยเพคะ รอหม่อมฉันด้วยเพคะ เหมยเหมย เจ้ารู้ไหม เสด็จพ่อกับเสด็จแม่ทำเหมือนข้าไม่มีตัวตน เสด็จแม่ก็แกล้งมองไม่เห็นข้า เฮ้ย องค์หญิงน้อยเพคะ นั่งลงก่อนเถอะค่ะ เดี๋ยวเหมยเหมยจะเล่าเรื่องทุกๆอย่างให้ฟังค่ะ ตอนนั้น องค์หญิงที่ชื่อว่าองค์หญิงพิกุล ไม่ใช่องค์หญิง ไม่ใช่เสด็จแม่ของข้าที่อยู่ตอนนี้หรือ ไม่ใช่เจ้าค่ะ เสด็จแม่ องค์หญิงคนนั้นเป็นเมียน้อยขององค์ชายเพคะ แล้วพวกเขาสองคนได้แต่งงานกัน ตั้งแต่ตอนที่องค์หญิงพิกุลทองได้จากไปเพคะ องค์หญิงพิกุล แม่ข้าหรือ เจ้าค่ะ องค์ชายรองเพคะ หันมาดูผิงผิงนี่แหละค่ะ ผิงผิงเนี่ยสวยกว่ามันตั้งเยอะ ใช่ องค์ชายรอง หัดสนใจผิงผิงบ้างสิลูก ชายรอง ขอรับ องค์ชาย เจ้ารักเจ้าจอมหรือ ขอรับ ข้าสัญญากับเจ้าจอมมาตั้งแต่เด็ก โตขึ้นพวกข้าสองคนจะแต่งงานกัน แต่ไม่คิดว่าองค์ชายจะมาบังคับหม่อมกับผมแต่งงานกับพิงผิง ถ้างั้นกับผมขอไม่แต่งงานกับตระกูลนี้อีกต่อไปขอรับ นอกจากเจ้าจอมคนเดียว เสด็จพี่ใจเย็นๆก่อนเพคะ เดี๋ยวหม่อมฉันพูดเอง องค์ชายรอง ขอรับองค์หญิง แต่งงานกับพิงพิงเถอะลูก พิงพิงเขาไม่มีใครดูแล เขาดูแลตัวเองไม่เป็น แต่ว่าเธอนะ ถือว่าข้าขอร้องเจ้า ก็ได้ครับ เฮ้ย เจ้าจอม คำที่พวกเราสัญญากัน มันก็พังทลายเลยเหรอเนี่ย ต่อจากนี้ ข้าจะไม่มีวัน พูดชื่อเสด็จแม่ อีกต่อไป ชื่ออะไรหรือเพคะ คนไหนหรือเปล่า แม่เลี้ยงไง ถึงว่าล่ะ ท่านพ่อถึงได้รักนางผิงผิงจนหัวปักหัวปามจนโงหัวไม่ขึ้น ส่วนข้าก็เป็นได้แค่ ลูกของแม่พิกุล ข้าถูกลืมแล้วใช่ไหม องค์หญิง องค์หญิงน้อยอย่าพูดแบบนั้นสิเพคะ ใกล้จะตะวันตกดินแล้ว ข้าจะไม่อยู่ที่นี่ต่อไปแล้ว องค์หญิงน้อยเพคะ ใจเย็นก่อนนะเพคะ ข้าไม่ใจยงใจเย็นแล้ว ข้าจะเปลี่ยนชุด แล้วก็รีบไสหัวออกไปจากราชวังนี้ ถ้างั้นกับผมขอตัวกลับราชวังก่อนนะเพครับ นะขอรับ อย่าลืมคำที่มั่นสัญญาให้กับพิงพิงด้วยนะ ขอรับ องค์ชาย ข้าไปแล้วนะพิงพิง บ๊ายบายค่ะองค์ชายรอง เจอกันพรุ่งนี้นะคะ องค์หญิง มีอะไรหรือคะ องค์ชาย ท่านพี่เสด็จพี่ ข้าไปห้องก่อนนะ ไม่คุยกันสักนิดเลยเหรอท่าน ข้ายุ่งมากนะ ไม่มีเวลาคุยกับเจ้าหรอก เข้าใจไหมพี่กุล พี่กุล ท่านยังคิดถึงนางพิกุลอยู่อีกเหรอ นางพิกุลมันได้ตายไปแล้วนะ ท่านแกล้งไม่รู้ไม่เห็นสิ ยีลูกของพิกุลทอง เจ้าจอม ข้าจะฆ่ามัน อย่านะ อย่าทำอะไรลูกฉัน เสด็จพ่อเพคะ ที่ผ่านมาเสด็จพ่อก็รู้เรื่องทั้งหมดเลยหรือเพคะ ใช่ ข้าขอโทษที่ไม่บอกเจ้า เสด็จพี่ กลับมาคุยกันก่อน เสด็จแม่เพคะ คืนนี้เราเตรียมตัวฆ่านางเจ้าจอมเลยดีกว่าไหมคะ เสด็จพ่อก็จะได้ไม่ต้องคิดถึงนางพิกุลอีก มันเร็วไป แม่ว่านะ รออีกสัก 2-3 วันก็ดีนะจ๊ะลูก เจ้าค่ะเสด็จแม่ เฮ้ย เวลานี้ล่ะ เสด็จแม่พิกุล ข้าคิดถึงท่านเหลือเกิน ข้าจะกลับมาแก้แค้นพวกมัน รอให้ข้ามีอำนาจยิ่งใหญ่มหาศาลก่อนเถอะ แม่พิกุลจะได้ไปสู่สุคติสักที เหมยเหมย เตรียมตัว เจ้าค่ะ องค์หญิงน้อย พวกเราจะได้เป็นอิสระสักที ปะ จังหวะนี้แหละ เหมยเหมย ไม่มีใครอยู่แล้วใช่ไหม องค์หญิงน้อยเพคะ มียามเฝ้าด้านหน้าประตูเจ้าค่ะ หลับ ปะ จับมือกัน รีบหนีเร็วๆ รีบหนีเร็วๆ องค์หญิงเพคะ จะทำแบบนี้จริงๆ หรือเพคะ ใช่ ข้าจะทำแบบนี้ ข้าจะได้แก้แค้นให้กับเสด็จแม่ของข้าด้วย อ๋อ นี่เราอยู่บ้านที่ไหนเนี่ย เหมือนว่าจะมีคนอยู่นะ โอ้ยฉันหิวข้าวมากๆเลยอะ หม่อมฉันก็หิวเพคะ ออด เฮ้ย วิ่งมาซะเหนื่อยเชียว นอนอยู่หน้าบ้านคนนี้ก็ได้มั้งเนาะ เพคะ เช้าวันต่อมา เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้ย เดี๋ยวไปหาเจ้าจอมก่อนดีกว่า เสด็จพี่เพคะ เสด็จพี่ เจ้าจอมหนีออกจากบ้านเพคะ เจ้ารู้ได้ยังไง ฮะ ดีใจละสิ ที่เจ้าจอมได้หนีออกจากบ้าน ไม่ต้องตามข้ามาล่ะ เจ้าจอม เจ้าจอม เจ้าจอมลูก เจ้าจอม ทำไมเราต้องถึงลืมเจ้าจอมด้วย ทหารสองคนนั้น ขอรับ องค์ชาย รีบไปตามหาเจ้าจอมเดี๋ยวนี้ ขอรับองค์ชาย เฮ้ยช้าแล้วล่ะเนี่ย พวกคุณคะ พวกคุณ เหมยเหมย ลองหันไปดูสิ พวกหนูจ๊ะ หนีจากใครมาหรอ หืม ทำไมมานอนอยู่หน้าบ้านป้าล่ะจ๊ะ เล่าให้ป้าฟังก็ได้นะ มงกุฎ มงกุฎแห่งตระกูล ตระกูลโจมนี่นา องค์หญิงน้อย องค์หญิงน้อย ข้าไม่ใช่องค์หญิงน้อยแล้ว ข้าหนีออกมาจากบ้าน องค์หญิงน้อยหนีออกมาจากราชวังหรือเพคะ ไม่ต้อง ก็คือว่าข้า ท่านพ่อท่านแม่ ลืมข้า ข้าทนไม่ไหว เสด็จพ่อกับเสด็จแม่รักแต่ผิงผิงคนเดียว ไม่เคยสนใจ ไม่เคยแยแสงข้าเลย ข้าทนไม่ไหว ข้าก็เลยหนีออกจากบ้าน มากับผิงผิงค่ะ นี่มาอาศัยอยู่บ้านพี่ก็ได้นะ จริงเหรอคะ จริงจ้า พี่ว่าจะไปทำงาน งานอยู่ที่ไหนเหรอคะ เดินแบบจ้า หรือว่าร้องเพลง หนูขอไปด้วย โห หน้าตาแบบนี้ใช้ได้เลยนะเนี่ย ขอบคุณค่ะ ไปเปลี่ยนชุด เดี๋ยวข้าจะลองให้เจ้าลองขับรถดูนะ ค่ะ อันนี้เหมยเหมยค่ะ เป็นคนรับใช้ที่วังข้าเอง สวัสดีจ้ะเหมยเหมย สวัสดีค่ะไปเหมยเหมยไปเปลี่ยนชุดกัน ตรงนี้เหรอเนี่ย โห บ้านแบบนี้มินิมอลจริงๆเลยนะคะ ว้าว สวยมากๆเลย องค์หญิงน้อยแต่งหน้าสวยมากๆเลยเพคะ พูดเป็นเพื่อนกันดีกว่านะ ต้องพูดว่าเพคงเพคะหรอก เสร็จแล้วค่ะ แหม สวยมากๆเลยจ้า แล้วหนูชื่อเล่นชื่ออะไรเหรอจ๊ะจ้าจอมค่ะ ส่วนนี้ก็เหมยเหมย ป้าจ้ะ หนูขอขับรถได้ไหมคะ ได้จ้า วิวอยากลองขับมาตั้งนานแล้ว โห Oh my gosh ว้าว ระวังชนนะจ๊ะ ค่ะ เลี้ยวไปเลย ปิว ไฟแดง แล้วเขาขับผ่านไฟแดง ไฟเขียวแล้ว ตรงไปเลยเหรอคะ ใช่จ้า ตรงไปจ้า โอ้ย ขอโทษค่ะ รถน้าพังแน่ๆเลย <laughs> ฮะ อ้าว ทางขึ้นอยู่ตรงไหนเนี่ย ด้านหลัง ด้านหลัง โห รถพังหมดเลยอะ นี่เหรอคะ สวยมากๆเลย ใช่แล้วจ้า นี่แหละ ไปไปไป โห หรูหราอลังการจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวขอปิดประตูก่อนนะคะ เย้ โห ใครเนี่ยสวยมากๆเลยอะ หน้าตาเหมือนอะไรนะ องค์หญิงน้อยที่ราชวัง โจมเลยอะ จริงจริงจริง ไป เสียงเพราะมากเลยโห ชอบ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  จีบเลยจีบ การแสดงโชว์วันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะ อู้จีบจีบจีบ พวกเองเจอองค์หญิงน้อยไหม ไม่เจอเลยขอรับ เฮ้ย ไอ้พวกสวะ ดีใจมากเลยสินะ เจ้าจอมหายไปอ่ะ ก็ดีใจอยู่แล้วสิคะ อยากฆ่าเจ้าจอมมานานละ ฮะ ทำไมเจ้าจอมเข้าไปอยู่ในคอนเสิร์ตได้เนี่ย ไหน เนี่ยเจ้าจอมดังแล้ว อ้า อีเจ้าจอม ไปหาเจ้าจอมดีกว่า ข้าไปด้วยค่ะ ตามมาสิ ที่นี่ใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่มั้งคะ ถ้างั้นก็ต่อให้เพลงหนึ่งนะจ๊ะ ไปลองเข้าไปดูก่อนดีกว่า โหเจ้าจอมเต้นสวยมากเลย องค์หญิง องค์ชายมาเว้ย เพลงนี้ฉันก็เต้นเป็นจ้า เจ้าจอมลูกเจ้าจอม เฮ้ย จบแล้วค่ะ เพลงครั้งนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เจ้าจอมลูกเจ้าจอม เจ้าจอมจำพ่อได้ไหม เจ้าจอมลูก อุ้ยทำไมมันขึ้นไม่ได้เนี่ย เจ้าจอม ไม่ทราบว่า พระราชามาทำอะไรที่นี่หรอคะ เจ้าจอมจำพ่อได้ไหมลูก พ่อ หนูเกลียดพ่อ หนูรู้แล้วว่าแม่หนูเป็นใคร แม่แท้ๆด้วย แม่แท้ๆหนูชื่อว่า พิกุลทอง ที่แม่เลี้ยงของพ่อได้ฆ่าไปไงล่ะคะ เจ้าจอมลูกพ่อขอโทษ พ่อ หนูอยู่กับครอบครัวนี้หนูมีความสุข หนูไม่อยากไปอยู่กับครอบครัว ที่ไม่มีความสุข ที่มีแต่ความทุกข์อยู่ตลอดเวลา แล้วก็ไม่เคยสนใจโลกของตัวเองด้วยซ้ำไป พ่อกลับไปเถอะ หนูไม่อยากเสียเวลา แล้วก็ไม่อยากให้งานที่หนูเพิ่งทำไป มันจะล้มในพริบตา เจ้าจอมลูก อย่าไปนะ เจ้าจอม สมน้ำหน้า ลองเป็นแบบที่ฉันเป็นดูสิว่ามันจะรู้สึกยังไง ฮ่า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 เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย